สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์เนี่ยตอนนี้จะมีการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์และเป็นการโคจรแบบวิปริตคือเดินมนนั่นเองนะคะ ลักษณะการเดินมนนั่นก็คือเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ เรามาพิจารณากันเลยค่ะว่าดาวพระศุกร์ที่โคจรมนเข้าสู่ราศีสิงห์ในครั้งนี้จะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคม นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะในระยะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูใกล้เข้าสู่การโคจรโยกย้ายแล้วนะคะ มันอาจจะมีอิทธิพลของการทิ้งทวนของดวงดาวเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องบอกเผื่อกันไว้ก่อนสำหรับชาวเมษและมันจะเป็นช่วงที่มีเหตุการณ์หลากหลายเกิดขึ้นกับตัวคุณอิทธิพลในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ จะได้รับจากดาวพระอาทิตย์ที่ดาวพระอาทิตย์เขาได้ทำการโคจรโยกย้ายตั้งแต่กลางเดือนกันยายนก็จะส่งผลมาในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนี้ด้วยนะคะ และถัดมาก็จะเป็นอิทธิพลจากดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ที่ได้ย้ายพร้อมกันในวันที่ 28 กันยายน ถัดจากนั้นก็จะเป็นอิทธิพลจากดาวพระอังคารค่ะ ที่โคจรเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 3 ตุลาคม และดาวพระเกตที่โยกย้ายเช่นเดียวกันค่ะ ในระยะนี้นะคะจะต้องบอกว่ามีดาวคู่ศัตรูเกิดขึ้นถึง2คู่ค่ะ คู่แรกคือดาวพระอังคารและดาวพระเสาร์นะคะ นั่นก็คือดาวพระอังคารเนี่ยที่ย้ายมาในวันที่ 3 ตุลาคมนี้ มาทำมุมตรีโกณกันกับดาวพระเสาร์ก่อนหน้านี้ดาวพระอังคารก็ร่วมกันกับดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวคู่ศัตรูอีก เหมือนกับย้ายจากคู่ศัตรูเดิมมาเจอคู่ศัตรูใหม่นั่นเองค่ะ และอีกคู่หนึ่งก็คือดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระศุกร์ที่โยกย้ายในครั้งนี้ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวพระเสาร์นะคะสองดาวนี้ก็จะส่งผลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเพราะว่าเป็นเสี้ยนศัตรูกันนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษประการแรกเลยคุณจะต้องระมัดระวังปัญหาเก่าๆระมัดระวังปัญหาเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะคุณอาจจะแก้มันไปได้แล้วหรือยังไม่ได้แก้มันจนเสร็จสิ้นดีมันอาจจะมาส่งผลกระทบต่อคุณอีกครั้งในระยะนี้ก็เป็นไปได้และต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับคนรอบข้างให้ดีนะคะเพราะมันจะมีเหตุที่จะทำให้กระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูถึง2คู่ที่สมัยบอกไปนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการมีปัญหากับคนที่ทำงานมีปัญหากับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องคนรักคู่รักหรือสังคมที่คุณต้องพบต้องเจอนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีเมษก็ต้องดูแลในเรื่องของการแสดงออกคำพูดคำจาการวางตัวของตัวเองด้วยนะคะในระยะนี้เนี่ยคุณจะหยิบจับทำอะไรอาจจะมีคนคอยเพ่งเล็งหรือจับผิดคุณอยู่นะคะดังนั้นต้องเตือนชาวลัคนาราศีเมษว่าอย่าพยายามไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายผิดกฎขององค์กรหรือหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่รวมถึงอย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทาค่ะไม่เช่นนั้นมันจะถูกเล่นงานได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ตามชาวลัคนาราศีเมษคะแม้ว่าจะมีคนจ้องจับผิดแม้ว่าจะมีคนจ้องเพ่งเล็งแต่ก็ยังมีคนที่คอยสนับสนุน support และเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ชาวลัคนาราศีเมษก็ลองมองหากลุ่มคนเหล่านั้นดูนะคะอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวคุณนั่นเองค่ะในระยะครึ่งเดือนแรกนี้นะคะมันจะมีมุมของการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะแต่ชาวลัคนาราศีเมษการเริ่มต้นสิ่งใหม่นั้นมันมาพร้อมกับปัญหาและอุปสรรคเสมออาจจะมีบางสิ่งมากีดขวางไม่ให้คุณได้เริ่มง่ายๆหรือพอเริ่มไปแล้วเจอตอเจอทางตันต่างๆนะคะดังนั้นชาวเมษต้องพยายามคิดไตร่ตรองวางแผนหาทางหนีทีไล่ให้ดีค่ะแต่สมัยต้องบอกเลยนะคะว่าการริเริ่มอะไรในช่วงนี้มันจะเป็นสัญญาณที่ดีต่อคุณในระยะยาวค่ะถ้าเกิดว่าเป็นการริเริ่มเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจหรือการร่วมหุ้นนะคะอย่าพยายามใช้เงินเยอะอย่าพยายามลงทุนอะไรที่ต้องใช้ทรัพย์สินนะคะในการค้ำประกันหรือว่าจะต้องใช้เงินทุนเงินเก่าของคุณมาลงแบบเป็นจำนวนเยอะๆอันนี้มันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะถ้าคุณไม่ได้มั่นใจในสิ่งนั้นจริงๆก็ค่อยทำแบบค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่าค่ะชาวลัคนาราศีเมษคะดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายพร้อมกันในวันที่ 28 กันยายน ปี 2566 ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังอริศัตรูในที่ทำงานคุณอาจจะมีเกณฑ์เจอกับคนที่เขาไม่ชอบหน้าคุณหรืออาจจะมีเกณฑ์เจอกับคนที่เขาไม่หวังดีแต่เขาอาจจะมาทำเป็นพูดดีกับคุณแบบนี้ก็ได้นะคะหรือไม่เช่นนั้นจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษเจอกับงานที่ท้าทายเจอกับบททดสอบใหม่ๆนะคะหรืออาจจะต้องริเริ่มอาจจะต้องบุกเบิกอะไรสักอย่างที่คุณไม่ถนัดรวมไปถึงได้จบจากงานเก่าแล้วต้องเริ่มงานใหม่ มีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์มีปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ค่ะ และไม่จำกัดนะคะว่าคนที่อายุน้อยกว่านั้นเขาจะต้องเป็นบริวารของคุณ เขาอาจจะเป็นนายคุณก็ได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังการเข้าหาการพูดคุยการแสดงออกให้ดีค่ะ อย่าพยายามเกิดปัญหาหรือว่าอย่าพยายามมีการกระทบกระทั่งจะดีที่สุดค่ะงานใดที่ชาวลัคนาราศีเมษทำที่มันเกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม การแก้ปัญหาให้กับผู้คน งานที่ปรึกษางานทนายความ งานที่เกี่ยวข้องกับการทำนุบำรุง งานก่อสร้างลักษณะนี้จะให้ผลที่ดีมากนะคะ รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีหรือออนไลน์ ก็ยังให้ผลที่ดีต่อชาวลัคนาราศีเมษเช่นกันค่ะในแง่มุมของการเงินการทองนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษยังหาเงินได้ดีค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินพิเศษจากช่องทางใหม่ๆด้วย อาจจะเป็นก๊อกน้ำอีกก๊อกหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณได้ดื่มได้กินค่ะ มันเหมือนกับว่าคุณมีงานหลักงานประจำซึ่งหมายถึงก๊อกน้ำหลักของคุณอยู่แล้ว แต่คุณก็ได้ก๊อกเล็กๆอีกเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นลักษณะนี้ ซึ่งจะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษมีความใจชื้นขึ้นมานะคะ แต่ในขณะเดียวกันรายจ่ายนะคะ หรือว่าข้อที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวจุกจิกเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันยังมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สิน รายจ่ายการถูกฟ้องร้อง ประเด็นในเรื่องของคดีความต่างๆที่คุณจะต้องชดใช้ มันก็ยังมีปะปนปนเปเข้ามาค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดี อย่าเพิ่งใช้เงินไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่จำเป็นค่ะ ขอให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยซื้อของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ ในระยะนี้ไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ มันมีโอกาสที่จะเจอกับคนที่ไม่รักษาคำพูด บิดเบี้ยวนะคะ หรือเจอกับการหลอกการลวงด้วยนั่นเองค่ะ และในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีเมษอาจจะเจอกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่มันจะต้องแลกเปลี่ยนอย่างเช่น คุณอาจจะได้อะไรมาโดยที่คุณไม่คาดคิดไม่คาดฝัน แต่สุดท้ายคุณก็ต้องสูญเสียอะไรไปแบบงงๆเช่นเดียวกันค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ได้มรดกได้ที่ทางจากพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ แต่สุดท้ายญาติผู้ใหญ่ของคุณนั้นก็ต้องสูญเสียหรือจากลาคุณไปนั่นเองค่ะในเรื่องของสุขภาพนะคะ สมัยก็อยากจะฝากคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่ากำลังพักฟื้นรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ในระยะนี้คุณจะได้เจอกับหมอดีหมอเก่งค่ะ คุณจะได้รับการตรวจรักษาที่ถูกต้องที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีกำลังใจแล้วก็ฮึดสู้ต่อไป สำหรับใครที่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีอยู่แล้วก็อย่าชะล่าใจค่ะ ถ้ามีอะไรผิดปกติเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นก็พยายามใกล้แพทย์ใกล้หมอจะดีกว่าค่ะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ